สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ น้ำค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะ เราจะมาดูรีวิวค่ะ เป็นกางเกงเซิร์ฟนะคะ อ่าซูมน้ำหนักให้นิดนึงค่ะตากล้องค่ะ เป็นกางเกงเซิร์ฟนะคะ เป็นงานยุโรปและ เอส พี ค่ะ น้ำหนักถุงนี้นะคะ สิบสามจุดหกสี่ กิโลค่ะ ราคาต่อกิโลนะคะ กิโลละ สี่ร้อย บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า ถุงนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท จำนวนตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ตัวนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ เจ็ดสิบสาม บาทค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายลูกค้านะคะ ลูกค้าค่ะ นอนหลับอยู่บ่เนาะลูกค้า
อ่ะ ไม่รู้ว่านอนหลับหรือเปล่า แต่เราอยากหลับมากเลย
<laughs> อากาศดี
อ่ะ ใช่ค่ะ ใครทำงานอยู่เหมือนเรานะคะลูกค้าจ๋าวันอาทิตย์ก็งานยุ่งยุ่งนะคะลูกค้าจ๋ามาดูไลฟ์สดของเราก่อนเผื่อบางคนง่วงนะคะลูกค้าจ๋ามาดูเราแล้วง่วงกว่าเดิมนะ
โอ้ อ่ะ
อ่ะคือคืนคือคืนอ่ะอาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋ามันเหมือนเป็นอ่ากางเกงเซิร์ฟแล้วก็เป็นกางเกงกีฬา
ป๊า ด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเหมือนแบบว่าแนวกีฬาใส่ว่ายน้ำได้ใส่ลำลองได้นะคะลูกค้าค่ะ
อ่า
คือแบบว่ามีมีสองผ้าเนาะเป็นออกมันเหมือนแบบว่าแห้งง่ายเนาะ
ค่ะ พูม่าค่ะ
อ่ะอันนี้อาดิดาใช่ค่ะ
เป็นคล้ายๆผ้าล่มอะค่ะลูกค้าจ๋าหนูไม่รู้จะอธิบายยังไง เป็นคล้ายๆเป็นกางเกงกีฬาที่เป็นผ้าล่ม
ค่ะ
มีเป็นเซิร์ฟนะคะ แล้วก็มีเป็นกีฬานะคะลูกค้าจ๋าคะคะมา
ค่ะ เป็นรวมๆมาเลยนะคะ
ใช่ ค่ะอ่ะอาดิดาสอันนี้โดนตัดป้ายนิดนึง
ไนกี้ค่ะป๊าด
แต่จะเน้นเป็นแบรนด์เนาะ
ค่ะเน้นเป็นแบรนด์ทุกตัวเลยนะคะ
เน้นเป็นแบรนด์
ลูกค้าค่ะหมวดนี้คือแบบว่า
อาดิดาสค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าขายแนวกีฬาอยู่แล้ว หรือว่าเป็นกางเกงเหมือนแบบใส่ลำลองก็ได้ใส่เล่นกีฬาก็ดีนะคะ เหมาะเลยนะคะ หมวดนี้นะคะ
ใช่ ค่ะอ่ะอาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋ามาเรื่อยๆเลยแบรนด์หมดปัญหาซุ้มเสียงค่ะลูกค้าจ๋าบางท่านบางทีไปเปิดกระสอบ
ป๊า ด อาดิดาสค่ะ
ไม่รู้ว่าจะได้แบรนด์กี่ตัวไม่ได้แบรนด์กี่ตัวค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นแบรนด์นะเน้นเป็นแบรนด์นะ Billabong ค่ะลูกค้าจ๋า
ป๊า ดแบรนด์มา
Billabong หนูก็มา
พูม่าค่ะน้ำค่ะของพี่พูม่าค่ะอาดิดาสมีมาค่ะ
ป๊า ด
แล้วก็เป็นเหมือนแบบว่ากางเกงแบบแบรนด์ของเซิร์ฟเลยก็มีมานะคะ
ไนกี้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามีค่ะค่ะมาเลยนะคะ
อุ้ ย อันนี้น่าจะเป็น Billabong ค่ะ
ปาดแบรนด์หลากหลายบางตัวอาจโดนตัดป้ายบ้างนะคะลูกค้าจ๋าเล็กน้อยๆเนาะอันนี้เป็นแก๊ปป้านะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของแก๊ปป้า
มา ค่ะ อัน เดี๋ยวพี่ขอเทแล้วกัน
อะไร เทเลยลูกค้าจ๋าใครที่สนใจนะคะรับถุงนี้เลยก็ได้หรือว่าเป็นถุงใหม่ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋ามีพร้อมจัดส่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะคือแบบว่าลูกค้าที่แบบขายกางเกงอยู่แล้วเนาะขายกางเกงในกีฬาอยู่แล้วนะคะ
แชมเปี้ยนค่ะ
แนะนำให้รับให้ครบสองหมื่นนะจะได้ส่วนลดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะ คือแบบว่ายิ่งซื้อเยอะนะคะ ราคาของเขาก็ยิ่งสุดคุ้มไปเลยนะคะ
ค่ะอันนี้พูม่าค่ะอุ้ยแต่ว่าอันนี้จะเป็นกางเกงกีฬานะแบบเน้นกางเกงกี่ฬาค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าเซิร์ฟก็มีมาเหมือนกันอ่ะอาดิดาสค่ะอาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋า
อาดิดาสค่ะ ใช ค่ะ อาดิดาสค่ โอ้โหเรื่องแบรนด์ของเขาก็ไม่น้อยหน้า เป็นเกรด A ด้วย มีแบรนด์ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ คือลูกค้าหมดปัญหาเลยว่า ตัวนี้มีแบรนด์ไหม ตัวนี้ไม่มีแบรนด์ไหมนะคะ ไม่ต้องแบบว่ามาคอยลุ้นนะคะ ว่ามีแบรนด์หรือไม่มีแบรนด์นะคะ ตัวนี้ได้แบรนด์ทุกตัวเลยค่ะ Adidas ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นแบรนด์ทุกตัวแต่ว่าลูกค้าจ๋าอาจจะมีเป็นแบรนด์บ้านเขาบ้างนะ
ค่ะ
ปนมาเล็กๆน้อยๆนะคะลูกค้าจ๋าค่ะค่ะมานะคะ แต่ถ้าใครชอบงานแบบว่าเน้นแบรนด์
ค่ะ
แบรนด์ล้วน
ค่ะ
ต้องหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าต้องหมวดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ได้แบรนด์ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาของเขาสุดคุ้มมาก ตัวละแค่ เจ็ดสิบสาม บาทเท่านั้นนะคะ เป็นการประมาณการนะคะ ลูกค้าค่ะ
ใช่ ค่ะคร่าวๆอ่ะเน้นย้ำอีกรอบนะลูกค้าจ๋าถุงนี้ สิบสามจุดหกสี่ กิโลนะคะ ราคารวมทั้งหมดอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทค่ะลูกค้าจ๋า ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทนะคะลูกค้าจ๋าได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ หรือว่าโต <laughs> หรือว่าต้องการตะกล้องไม่ทันตะกล้องบอกว่าไม่รู้จะยูให้ใครก่อนนะคะ
อ่ะทอมมี่ค่ะ
เพราะว่าแบรนด์เยอะจริงๆลูกค้าจ๋าเพราะว่าเป็นเน้นเป็นแบรนด์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะ
ลูกค้าค่ะ เรื่องทรงเรื่องไซส์ของเขาค่ะมาเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นขาสั้นแต่ว่าขาไซส์นะคะ
ใช่ค่ะ
เอส เอ็ม ใส่ด้วยกันได้นะคะ เพราะของเขาเป็นเหมือนแบบว่าเอวเอวยางยืดแล้วก็มีเชือกด้วยไซส์เล็กนะคะ
อ่า
ลูกค้าค่ะก็ผูกเชือกได้นะคะ
อะไรไซส์ใหญ่ก็ขยายได้นะคะลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะคือแบบว่าเป็น free size เลย
ข้อดี อ่ะเป็นโปโล Ralph Lauren ค่ะลูกค้าจ๋า
ป๊า
Ralph Lauren หนูก็มาค่ะค่ะมาเลย
ด ไนกี้ป้ายห้อยแบบนี้ก็มีมานะคะ ลูกค้าค่ะ คือแบบว่าถ้าให้ไล่แบรนด์นี่คือแบบสุดคุ้มมาก
พูม่าค่ะ อ่ะ
Billabong มีไนกี้มีค่ะอาดิดาสมาค่ะพูม่ามีค่ะแล้วก็เป็นเอ่อทอมมี่มีนะคะ
เมค่ะ เม เมค่ะ เมค่ะ อ่ะ Lacoste ค่ะ
ป๊าดแบรนด์ของเขา
ป๊าดแบรนด์อุ้ย Lacoste สวยอ่ะ
นะพี่ว่าไนกี้สวย
Lacoste สวย
ไนกี้สวย
มีแค่น้อยด้วย
อุ้ยของเขามีเป็น
ลูกค้าจ๋าหนูชนะหนูมีแค่มาเป็น
ตามเขาอุ้ย
หนูมีมีแค่เป็นตัวเลยนะ หนูมาเป็นตัวเลยนะคะลูกค้าจ๋ามีแค่มาเป็นตัวเลย
อุ้ย ผมไปอีก
อ่ะลูกค้าจ๋าถึงเราจะข่มกันแต่ว่าใครที่รับกระถุงนี้กระถุงนี้นะได้ทั้งหมดนี้เลยนะ
ค่ะ โอ้ยกระถุงนี้ โอ้ยโอ้ยของเขามีแค่ด้วยแต่ว่าหาป้ายไม่เจอ
อะไรคะ ตัวเองแค่น้อยกว่าเขานะเขาแค่ใหญ่กว่า
โอ้ยแค่น้อยกว่า โอ้ย
อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำค่ะใครชอบงานแบรนด์ล้วน
ถูกมากค่ะ
ยิ่งช่วงนี้กำลังฮิตเลยค่ะลูกค้าจ๋าขายออนไลน์เนาะตามกลุ่มตาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
Shopee ตาม Lazada ลูกค้าจ๋าทุกวันนี้อ่า
ค่ะ
Shopee ก็สามารถไลฟ์สดได้แล้วนะ Shopee TikTok นะคะลูกค้าจ๋าเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าอ่าแนะนำเลย Facebook ก็ได้
ได้ค่ะ
ไอ จี ก็ดีนะคะลูกค้าจ๋าสามารถขายออนไลน์ได้เลยนะคะ
ดีค่ะ ใช่ค่ะ แบบว่าช่องทางการจำหน่ายของเขานี่คือแบบว่าหลากหลายก็เจงนะคะ ลูกค้าขาแต่ว่าแล้วก็สะดวกด้วยนะ ขนส่งนะคะ ไปรับเองถึงบ้านด้วย แล้วก็กระจายของให้แบบว่าทั่วถึงด้วยนะคะ
รีบอกค่ะ ใช่ค่ะแล้วทุกวันนี้นะขนส่งบอกเลยคือเร็วมากนะบางที่เราส่งของวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าพรุ่งนี้ลูกค้าได้รับสินค้าแล้วขน่ส่งคือเร็วมากนะคะลูกค้าจ๋า
ใช ใช ค่ะ
แล้วก็มีกันทั่วประเทศด้วยนะขนส่งอันนี้ Billabong ค่ะลูกค้าจ๋า Billabong สวยอ่ะ
ใช่ค่ะ เรื่องขนส่งเขาจัดส่งทั่วประเทศเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าเริ่มธุรกิจใหม่หรือว่าขายออนไลน์อยู่แล้ว
Adidas ค่ะ
หรือว่าลูกค้าที่มีหน้าร้านอยู่แล้วนะคะ แนะนำเป็นออนไลน์เพิ่มนะคะ ลูกค้าค่ะคือเหมือนแบบว่าหาแบบรายได้เพิ่มอีกทางนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าได้หลากหลายช่องทางนะทุกวันนี้นะคะหรือว่าตามตลาดตลาดนัดก็ได้หมดค่ะลูกค้าจ๋าทุกวันนี้นะคะคือขายง่ายนะคะช่องทางการขายคือเยอะมาก
ได้ค่ะ
Adidas ค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นงานแบรนด์ล้วนงานข้อดีของงานแบรนด์ล้วนก็คือเราไม่ต้องไป
อาดิดาส
present เยอะนะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าแบรนด์อย่างเงี้ยแบรนด์ทั่วไปอย่างนี้ทุกคนเขารู้จักอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณเจ็ดสิบสามบาทต่อตัวถุงนี้
ใช่ค่ะ
ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทค่ะลูกค้าจ๋า
คุ้มมากนะคะ
คุ้มมากอ่ะ
คือเหมือนแบบว่าราคาที่แบบลูกค้าใหม่นะคะ แบบว่าสนใจนะคะ สามารถแบบว่า ซี เอฟ ได้เลยนะคะคือราคาของเขาย่ำเยามากนะคะ
ไนกี้ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่าใครที่ขายกางเกงกีฬาอยู่แล้วแต่ปกติว่าเปิดกระสอบเปิดกระสอบบางทีก็กระสอบหนึ่งเจอหัวเยอะบางกระสอบเจอหัวน้อยนะคะลูกค้าจะเอาตัวนี้ไปคับไปเสริมได้นะอะทอมมี่ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเรียกลูกค้า
ใช่ค่ะ
เรียกลูกค้านะคะ
คือเหมือนแบบว่าเป็นตัวเลือกหลากหลายให้ลูกค้านะคะ
อ่า
ลูกค้าค่ะ คือเหมือนแบบว่าให้แบบลูกค้าที่เข้ามาร้านเราเนาะ สามารถเลือกได้หลากหลายหลากสไตล์เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเหมือนเราจะใจดีนะคะลูกค้าจ๋าเหมือนเราจะใจดีเลยเราจะรีวิวกันทุกตัวเลยนะคะอันนี้โปโล
โอ้ย เราน่าจะรีวิว
Ralph Lauren ค่ะลูกค้าจ๋า
คุ้มมากค่ะ โอ้ยไม่ยอมแพ้กันเลยนะคะเรื่องธงเรื่องแบรนด์
ปาดไป อ่ะ รีบอกค่ะยอมที่ไหนมาทุกแบรนด์จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ คือแบบว่าถามหาแบรนด์อะไรก็มีนะคะ
แบรนด์ ใช่ค่ะอาดิดาสค่ะ มาตั้งแต่แบบแบรนด์กีฬานะคะยังแบรนด์
ทอมมี่ค่ะ
luxury นะคะลูกค้าจ๋าพวกลาคง Lacoste นะคะก็มีมาหมดนะคะ
ใช่
คะมาเลยนะคะอาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ โอ้ยไม่ยอมแพ้อะ
ป๊าบยอมที่ไหน
รีบอกค่ะ ต้นทุน เจ็ดสิบสาม บาท ลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่แบบว่าซื้อสินค้าหมวดนี้นะคะ สามารถไป up ทำราคาได้นะคะ ยิ่งเป็นเหมือนแบบว่าเป็นตัวแบรนด์อยู่แล้ว สามารถ up ทำราคาได้ไปขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้นะคะ
อ่ะได้
ลูกค้าค่ะ หรือแบบว่าเอาไป collab กับเสื้อกีฬาเนาะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ไนกี้
เสื้อกีฬาของเราก็มีโปรโมชั่นลูกค้าสามารถซื้อร่วมกันได้นะคะ ครบยอด สองหมื่น นะคะ ได้ส่วนลดด้วย แล้วก็ได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูคร่าวๆก็ไม่คร่าวนะคะลูกค้าจะอ่ะอีกสองตัวไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะลูกค้าจะ
เอาให้หมดไปเลย
ไปให้หมดค่ะลูกค้าจะอู้แชมเปี้ยนอาดิดาสไนกี้
อุ๊ยของพี่ก็มี
เรียงเลยเอาแชมเปี้ยนก็สวย
แชมเปี้ยนกับโปโลนะคะ
อ่าโอเคค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงเซิร์ฟนะคะบวกกางเกงกีฬานะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปล็อต เอส พี ค่ะน้ำหนัก สิบสามจุดหกสี่ กิโลค่ะคิดเป็นกิโลนะคะกิโลละสี่ร้อยบาทค่ะแต่ว่าเราขายยกถุงนะลูกค้าจ๋าถุงนี้อยู่ที่ ห้า พันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทค่ะจำนวนตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ตัวต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ เจ็ดสิบสาม บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ